เทคนิคการเจริญสติแบบง่ายๆ เทคนิคที่ 11 ในขณะที่ทำงาน ควรให้สติรู้อยู่กับงาน เช่น กำลังหยิบเอกสาร สติก็รู้อยู่กับมือที่หยิบเอกสารนั้น กำลังคุยกับเพื่อนร่วมงาน ก็รู้ว่ากำลังคุย กำลังกวาดบ้าน ล้างจาน อาบน้ำ ก็รู้อยู่กับอาการทางกายที่กำลังกวาด กำลังล้างจาน กำลังฟอกสบู่เป็น อย่าลืมสังเกตใจไปด้วยว่า หงุดหงิด โกรธ รำคาญหรือไม่ ถ้าสามารถรู้กายที่เคลื่อนไหวอยู่กับลมหายใจไปพร้อมกัน จะช่วยทำให้ลดการเผลอเพ่งไปได้